เป็นน้ำเฮ้ยนี่มันความลับอะไรนี่ไงตู้เซฟ มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูบ้านใหม่ใน Brookhaven นะท่านผู้ชม ซึ่งมันได้อัปเดตเข้ามาใหม่เว้ย โอเคก่อนจะไปดูว่าบ้านมันเป็นหน้าตายังไง แล้วมันมีความลับอะไรไหมก็ฝากกดไลค์ไว้หน่อยนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับบ้านหลังนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ ผมจะมาพูดก่อนว่ามันมีกิจกรรมเกี่ยวกับฮาโลวีนด้วยนะท่านผู้ชมช่วงนี้ ที่บ้านหลังนี้อัปเดตเข้ามาดูดิ มาหาชิ้นส่วนนะกิจกรรมอันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บนึงมีระดับ easy hard medium extreme insane นะท่านผู้ชมก็จะได้รถอะไรพวกนี้เลยเป็นรถหมดเลยนะก็หาชิ้นส่วนเอาอยากได้ระดับไหนก็ทำระดับนั้นก็คลิกเอา ผมก็ได้ทำคลิปพาทำไปละหารถทุกคันแล้วนะ ตอนนี้เราจะไปดูบ้านกันเลยมาอยู่จุดที่23แล้วกัน บ้านแบบเลื่อนจนมือเปื่อยพวกแกเลื่อนมาก็จะเจอกับบ้านหลังนี้หน้าตามันคล้ายๆกับบ้านฟาร์มหลังนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเลื่อนดูแป๊บนึง นี่คล้ายๆบ้านหลังนี้เลยเดี๋ยวผมจะ spawn บ้านหลังนี้ก่อน <laughs> พี่ลีลาว่ะโอ้โหอะไรวะ เนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆกับบ้านหลังนี้เลยนะท่านผู้ชม แบบเป็นบ้านสไตล์แบบมีคอกม้าอะไรเหมือนกันนะแต่ผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันแต่ผมจะ spawn บ้านหลังนี้เลย นี่ไม่พูดเยอะ แต่พูดมาเยอะแล้วนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าเราจะเจอตู้เซฟหรือมันมีความลับอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้หรือเปล่านะ ตอนนี้มันน่าจะเกี่ยวกับฮาโลวีนนะท่านผู้ชม อะไรบางอย่างมันจะมีแบบน่าจะเกี่ยวกับฮาโลวีนเพราะว่าบ้านหลังนี้มาตอนฮาโลวีนเนี่ยมันจะมีฟักทองอะไรประมาณนั้น หน้าบ้านเราก็จะเจอกับป้ายหน้าบ้านนะท่านผู้ชมเราสามารถตั้งชื่อได้ปะ บ้านเราไง ตั้งชื่อดิ นี่ตัวหนังสือมันก็จะขึ้นอยู่แบบนี้บ้านเราไงก็จะมีตกแต่งด้วยเสาที่แบบเป็นเสาไม้นะท่านผู้ชมแล้วก็มีทานน้ำทำไมผมจะเขียนว่ามัน ทำไมต้องทำไปแฉกๆวะใช่ไหม ลองว่ายลงไปดิมุดดูเผื่อมีความลับ ข้างล่างเป็นหญ้าสีจางๆอ๋อมันสะท้อนกับแดด มีประความลับ <laughs> ทำไมมันต้องทำเป็นแฉกๆด้วยวะ ตกแต่งด้วยฟักทองแต่ไม่รู้ว่าฮาโลวีนเขาจะเอาฟักทองออกหรือเปล่า แต่บ้านนี้มันไม่ได้มาแบบธีมฮาโลวีนนะท่านผู้ชมมันมาแบบธีมแบบเลี้ยงม้าอะไรประมาณนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าคอกม้ามันอยู่ไหนวะ ตกแต่งด้วยหญ้าสีส้มสีเขียวอ่อนเขียวเข้มนะเดี๋ยวเราจะดูหน้าบ้านไปก่อนแล้วกันก็จะไปดูในบ้านนะผู้ชม รู้สึกว่าประตูตรงนี้จะเปิดได้เลยป่ะมันมีรูปเมาส์ประตูตรงนี้เปิดได้ด้วยดิโคตรอลังการถ้าปิดล่ะ ถ้าปิดก็ต้องคลิกประตู ไหนลองทำประตูหนีบตัวเองนี่มันจะหนีบปะวะ1 2หนีบไหม <laughs> ชนหน้าเลย เปิดไว้แบบนี้แหละตกแต่งด้วยไฟในกล่อง prop น่าจะเป็นคอกม้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไปดู รอบบ้านกันได้มีอะไรปะวะ ผมอยากบังคับมุมมองนั้นเหลือเกินท่านผู้ชมเว้ยแบบมันบังคับไม่ได้เว้ยมุมมองที่แบบบังคับไกลๆในเซิร์ฟ VIP อ่ะ เฮ้ยบน ห้องหลังใต้หลังคามีแบบที่ดูดาวด้วยเหรอ โคตรน่าสนใจเอาล่วงเวรกรรมล่วงจากบ้านตัวเอง ไม่ได้ผมจะพาไปดูข้างในบ้านเลยแล้วกัน ตรงนี้มีอะไรบ้างอ๋ออันนี้เป็นกล้องวงจรปิดให้สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นทางเข้านะสามารถปาร์ตี้ได้แล้วเนี่ยนะผมลองจัดปาร์ตี้ดีวะ ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าแบบมันน่าสนใจไงบ้านแนวนี้แบบนานๆก็จะเห็นนะใช่ไหม เนี่ยตั้งโต๊ะเห็นไหมโอ้โต๊ะตั้งไม่ตรงเลยเว้ย เนี่ยแบบตั้งโต๊ะแบบปิกนิกได้เลยนะท่านผู้ชมดูดิ มานั่งสังสรรค์กับเพื่อนประตูตรงนี้ผมก็ชอบเปิดปิดได้เลยนี่ <laughs> ดันตัวเองออกมา ดูดิน่าสนใจเดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านกันเลยในบ้านก็จะตกแต่งแบบไอ้โต๊ะตรงนี้ตั้งเอียงว่ะเขาไม่ได้ตั้งตรงนะ ว่าทำมาแปลกแล้วก็มีเทียนนะท่านผู้ชม มีเทียนตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นมีรูปม้านะท่านผู้ชมนะม้าตัวนี้เป็นม้าอะไรวะ คล้ายๆม้าในกระเป๋าเราเลยเว้ย ม้าในกระเป๋า ไม่ใช่ในยานพาหนะดิ นี่ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่สถานที่ที่สามารถสปอนได้ เนี่ย มาคล้ายๆกับม้าตัวนี้เลยเว้ย เดี๋ยวม้าตัวนี้จอดไว้นี่ก่อนเอาลงกดลง เราจะมาพูดถึงในบ้านต่อนะท่านผู้ชมก็จะเป็นห้องครัวนะก็จะมีดอกกุหลาบให้เรา ไอ้ดอกกุหลาบนี้มันหยิบได้ปะหยิบได้ปะหยิบไม่ได้ จะมีปล่องนั่นปล่องนี่นี่ก็จะเป็นตู้เย็น นี่ก็จะมีของกินเหมือนตู้เย็นบ้านหลังอื่นนะ แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านฟรีนะบางคนอาจจะยังไม่รู้อ่างล้างจานเป็นตกแต่งด้วยสีดำนะท่านผู้ชม สวยงามกันเลยเดียว ว่าก๊อกมันอยู่นี่เนาะเวลาเปิดก๊อก มีอะไรอีกวะห้องใต้บันไดจะเป็นห้องน้ำนะ โอ้โหโถชักโครกนี่ถ้าเกิดว่าลุกหัวชนในชีวิตจริงนี่น่าจะเจ็บหัวนะดูนะชนกับบันไดมีกระดาษทิชชู่มีผ้าเช็ดตัวอย่างล้างหน้าดีไซน์ดีสวย โค้งๆมีกระจกแต่มองกระจกไม่เห็นหน้าตัวเองเลย กินน้ำไปซะ เปิดเยอะเดี๋ยวเปลืองตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำโหผมนึกว่าจะมีที่ลับทะลุออกมาที่ใดได้ เป็นห้องน้ำทะลุจากรูปม้าท่านผู้ชม ว่ะ มีอะไรอีกวะอันนี้มีชั้นวางหนังสือทำไมมันแคบๆวะตรงเนี้ยไว้ดูวิวในเมืองบลูเฮเวน ว่ะมีโซฟาสองตัวนะ ชม นี่เปิดปิดไฟมีห้องลับไปตรงนี้ตรงนี้เข้าไปได้นี่ถือว่าเป็นห้องลับไหมนี่ทำไมมันมืดจังวะ เป็นที่ลับได้นะเล่นซ่อนแอบ ตู้เซฟมันอยู่ไหนวะ ดูชั้นสองก่อนเข้าไปดูคอกม้าอันนี้จะเป็นม้าอีกตัวหนึ่งเป็นม้าสีดำเหรอ ม้าเกี่ยวอะไรวะความลับอะไรมีปะอันนี้เปิดอะไรเปิดปิดไฟ นี่ท่านผู้ชมผมชอบตรงนี้เลยแบบดูดาวนะ ดูดิกระจก8 บานนะ ตัดด้วยโครงสีดำว่ะโอ้โหเราก็มีแบบนี่สำหรับสาวๆ โอ้โห แต่งหน้าก่อน มีการนั่งแบบท่าแต่งหน้าด้วยเหรอ หวีผมได้ไหม นี่ไงหวีผมยังไงเสริมสวยโอ้ไม่กอด เราหล่อไหมพวกแก วางหวีไว้กระจกตัวเครื่องแป้งเทียนดอกกุหลาบ มีหมอนอะไรเป็นของตกแต่งโครงลองขึ้นเป็นหลังคาบ้านได้ปะ ที่ไต่ไปนี้ได้ปะอุ้ยไม่ได้ ขึ้นบนโครงหลังคาได้ปะอันนั้นมันหลอดอะไรวะหาความลับ หาความลับหรือหาความรักเฮ้ยประตูโอ้โหประตูชน นี่จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับม้าหรือเปล่าวะที่ใส่แบบ เวลาเรานั่งม้าใช่ปะนี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมอยู่บนหลังม้านี่ มันจะเป็นที่นั่งใช่ไหมอันนี้ผมเดาเอานะ นี่จะเป็นอะไรเนี่ย สายดับเพลิงเหรอเอาไปอาบน้ำม้าหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยอาบน้ำม้า สดชื่นไหมแก เวลาเก็บสายก็คลิกไปก็จะเก็บ ดีไซน์มันสายดับเพลิงเลยวะ แล้วผมจะไปเอาออกมาเล่นอีกทำไมเนี่ย มีพลั่วมีถังคอกม้าเอาม้ามาอยู่ในนี่เหรอ มีเก้าอี้นั่งเฝ้าม้าคอกม้าแบบหรูหรามากเลยท่านผู้ชม อันนี้มีกระถางต้นไม้มาไงวะเนี่ยพวกเนี้ย ว่ะ มาไงวะเปิดคอกม้าทุกคอก เปิดได้ทุกคอกนะ สถานที่คอกม้าแบบหรูหราตกแต่งด้วยไฟเหมือนในบ้านเลยตู้เย็นยังไม่ปิดเปลืองไฟนะเนี่ยโอ้ไม่กอดปิดดิ ปิดตู้เย็นเรียบร้อยมีอะไรวะอันนี้เตา ผมวนกลับไปกลับมาอยู่ ต่อไปเราก็จะหาไอเทมทีเด็ดเราก็คือขั้นตอนการหาตู้เซฟ เขาไม่น่าจะทำให้เราผิดหวังมั้งผู้พัฒนาเขาน่าจะเอาตู้เซฟมาอยู่นะอันนี้ผมเดาเอาจากความรู้สึกหรือเปล่าไม่แน่ใจ อย่าเข้าไปตรงนี้ก่อนเลยโอ้โหบั๊กวินกับดอกแรกก็บั๊กเลยเหรอเนี่ยเอ้ยออกมาได้ออกมาได้ ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะมีที่ลับที่ไหนวะเดี๋ยวผมจะไปดูเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรปะ โดดเข้าไปก็ไม่เห็นมีอะไร ดูในบ้านดิ ตรงนี้ถ้าใส่ออกไปน่าจะทะลุนอกบ้านเลยเนาะโอ้โหทะลุนอกบ้าน หาความลับหาตู้เซฟใต้เตียงดิเผื่อมันวาร์ป <laughs> ไม่ใช่ โอ้โห ความลับคอกม้าเหรอ มีป่ะวะผมมาสอดดูใต้นี้ป่ะได้ป่ะ เดี๋ยว นอน ใส่เข้าไปนอน เฮ้ย เป็นน้ำเฮ้ยนี่มันความลับอะไรกัน เอ้าแต่ผมออกไปข้างนอกไม่ได้เอาใหม่ดิ ว่ายลงไป เอ้าออกนอกแมปเอ้า เอ้า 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 นี่มันอะไรกันเอ้า แล้วผมไปไหนเนี่ย warp กลับบ้านแป๊บนึง เอ้า bug ได้ไงวะ นี่มันอะไรกันหรอเนี่ย ไอลองเอาม้าไปจอดม้าไปจอดบ้านอะไรเอาม้าไปฝากไว้ในคอกดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ่ะลงปิดประตู ต่ำโอ้โหว่ะพอดีเลยว่ะ ตู้เซฟมันอยู่ไหนมันจะมีปะวะ แต่ไอ้น้ำเมื่อกี้เนี่ยผมรอดไปได้ไงวะ หรือเราจะปิดประตูคอกม้าเราแล้วเราเอาถุงนอนมาสอดแถวๆนี้ อ้าวไม่เข้าไม่เข้า มีอะไรนะ ความลับมันอยู่ไหนเนี่ย โคมไฟตรงนี้โคตรเท่เลยมีกฎอะไรปะ เดี๋ยวเราต้องหาที่ลับผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคอกม้านี่แหละที่ลับ ก็มีพลั่วไว้ให้ทำไมวะ ไปขุดดินอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชมเหมือนบ้านอะไรหลังนั้นนะที่มันขุดไปแล้วแบบแล้วมันจะไปโผล่ข้างล่าง ลองดูดิ ลองสมมุติดูมันจะได้ปะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันมันจะได้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ my god ทำต่อไปจงทำดีจงทำดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมลองเอาลบกล่อง prop ดิแล้วเอามาขุดตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันทำที่เป็นที่โล่งๆมันจะทำทำไมวะ ว่าตู้เซฟมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่มีนะทำสักพักแล้ว <laughs> โอ้ยมันจะได้ปะเนี่ยไม่มีนะมีหรือเปล่า ไม่มีพวกเก๋ นอนมาสอด เฮ้ยสอดไปปั๊บ ไหนไอ้ที่เมื่อกี้ก็ไม่มีนะโล่งๆเอ้าออกนอกแมปอีกแล้ว ปั๊บกลับบ้านไม่ทัน <laughs> โอ้โห โอ้โห เกมค้างแล้วสรุปตู้เซฟมันอยู่ไหนวะผมไม่รู้จะหายังไงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวใต้นี้มันน่าสงสัยวะ นะ รู้ไม่มีมีแต่ต้นไม้ โอ้โหจะมาตกอะไรเนี่ย มีเปล่ามีเปล่า มีหรือไม่ หรืออะไร ไม่เกมาฮะ นี่อะไรวะบัวรดน้ำเฮ้ยนี่เป็นอะไรนี่เป็นถ้วยรางวัลม้าเหรอ ม้ายอดเยี่ยมหล่อนี่โอ้ไม่ฉันมีถ้วยรางวัลแล้วที่จริงถ้วยรางวัลนี่มันมีในกระเป๋าเราใช่ปะอันนี้ผมไม่เคยสังเกตนะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้มันมีในกระเป๋าเราอยู่แล้วนี่วะ นี่เป็นม้าแข่งนี่วะอันนี้ก็เป็นรูปม้ารูปม้ามีสี่รูปนะในบ้านเราใช่ไหม กินไม่แก่กินถ้วยรางวัลไหมม้า มันจะอยู่ใต้กองฟางนี่ปะ ที่ลงที่รับ จะอยู่ไหนเนี่ยท่านผู้ชมตู้เซฟเนี่ย หาไม่เจอ เดี๋ยว มันมีมุมสองมุม เฮ้ยเอ้าตู้เซฟอยู่นี่เหรอนี่ไงตู้เซฟ อ้าว ฉันเจอตู้เซฟแหละโอ้ my god สุดยอดมากๆเลยฉันเจอตู้เซฟแล้วอยู่ใต้ดินเลยเหรอ อ๋อมันทะลุตรงก้อนฟางตรงนี้มาเว้ยท่านผู้ชมเว้ยนี่แล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟ บอกก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกันนะเอาดีต้นไม้สีเหลืองผมไม่รู้ว่าฮาโลวีนออกไปเขาจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอดู ว่าบ้านแต่บ้านสวยงามนะไหนลองมาเปลี่ยนสีบ้านเนี่ย เปลี่ยนเป็นสี อ๋อถ้าเปลี่ยนสีบ้านมันจะเปลี่ยนแค่แบบบางส่วนเปลี่ยนขอบเปลี่ยนไม่มากเลยเว้ยสีเหลืองบ้านก็จะเปลี่ยนประมาณ ไม่ได้เปลี่ยนแบบอะไรมากมายว่ะถือว่าเป็นบ้านที่สวยงามนะท่านผู้ชมเป็นบ้านชิวๆนะมี ลำธารหน้าบ้าน ขึ้นไปด้วยสะพานโค้ง แล้วก็มีที่พักพิงนี่แบบไปจัดปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนได้ เป็นคอกม้านะ เป็นบ้านแบบแนวคอกม้าไง ถือว่าทำดีนะ ชั้นบนก็มีที่ดูดาวด้วยอะไรประมาณนั้น แบบนี้เป็นจุดดูดาวแล้วก็มีที่นอนห้องเดียวเลย ถือว่าการตกแต่งก็ดีนะ สวยงามมากท่านผู้ชม เป็นบ้านแบบไม่ได้แบบดูแบบสบายๆตา แต่ก็ดูหรูหราอะไรประมาณนั้น เป็นสีเขียว <laughs> เป็นสีช่องฉันเลย ว่าท่านผู้ชมใครอยากลองมาดูบ้านหลังไหนก็อย่าลืมที่จะลองมาดูกันนะ ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้สำหรับบ้านหลังนี้ มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปแล้วครับผมบ๊ายบายสำหรับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าสุดยอดดีโอเคไปเร็วไปเร็ว มากเลยบ้านหลังนี้นะครับผม บาย เร็วไปเร็ว